ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับผมก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะสำหรับกว่างโซ้งมหาภัยที่ล่าสุดเนาะที่มี breaking news ข่าวด่วนไปเกี่ยวกับเรื่องของการ อำลาโค้ชทากินั่นเองนะครับซึ่งเป็นเฮดโค้ชของสิงห์เชียงรายก็ แปลกใจแฟนบอลพอสมควรนะว่าเอ้ยทำผลงานได้ดีทำไมถึงต้องเปลี่ยนโค้ชหรือว่าทำไมถึงไม่ต่อสัญญาต่อนะครับผมทางด้าน เจ้าของสโมสรหรือว่าท่านก็ได้ออกมา พูดถึงประเด็นนี้นะครับบอกว่าไม่ได้รีบนะไม่ได้รีบนะครับผมก็ สิงห์เชียงรายก็ไม่ได้รีบที่จะหาโค้ช คนใหม่นั่นเองครับก็มีเขาก็บอกว่ามีโค้ชหลาย คนที่เข้ามาที่จะยื่นใบสมัครนะเพียบเลยนั่นเองนะครับผมอาบิ๊กฮั่นนะครับที่ปรึกษาและผู้ช่วยโค้ชนะครับ ผู้ช่วยโค้ชหรือว่าแกเป็นโค้ชเองมาวันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่า เอาง่ายๆวัฒนธรรมบ้านเราก็ เออก็เป็นอะไรที่ ที่แปลกดีนะครับผมที่เจ้าของสโมสรก็เอ่อลงมา อ่า ออกความคิดเห็นหรือว่าตัดสินใจร่วมนะครับในเรื่องการแท็กติกหรือว่าจะเรื่องนักเตะอะไรก็แล้วแต่หลายๆทีมนะไม่ใช่เฉพาะสิงห์เชียงรายบุรีรัมย์ก็เป็นนะครับผมอ่าอย่างราชบุรีหรือเปล่านี่ไม่รู้นะเพราะผมก็เห็นเจ้าของเขาก็มาอยู่ข้างสนามเหมือนกันนะครับผมแต่พักหลังๆไม่ค่อยเห็นเนาะเออแล้วก็มาดามแป้งอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นวัฒนธรรมของบ้านเรามั้งเออที่เจ้าของสโมสรอยากมีส่วนร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็บิ๊กฮั่นก็ที่ปรึกษานะครับผมของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและผู้ช่วยโค้ชนะครับผมที่คุมทัพสิงห์เชียงรายนะครับ อ่า แต่ไม่รีบหานะครับผมมีคนที่จะ โค้ชมี มีโค้ชที่สนใจจะมาคุมทีมสิงห์เชียงรายนะครับก็ยื่นใบสมัครมาเพียบเลยนะครับผมแต่ก็ไม่รีบที่จะรับสมัครหรือว่าหาโค้ชคนใหม่มาแทนนั่นเองครับก็พิจารณานะครับจดจดหลักของทีมนะครับทางด้านมิติติยไพรัตน์ประธานสโมสรที่ปรึกษาสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดยืนยันไม่รีบหาโค้ชใหม่เร็วๆนี้พร้อมเผยคาร์ลอสเอดูอาโดแล้วก็ไอตันซิวาไม่ได้อยู่ใน list กุนซือใหม่ของทีมนั่นเองนะครับผมแชมป์เก่าไทยลีกนะครับแยกทางกับมาซามิทากินะครับผมเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นหลังหมดสัญญากับทีมพร้อมตั้งอลงกรณ์ทองอ่ำแล้วก็ เอเมอร์สันเปเรรานะครับผมดาซิวาซึ่งเป็นผู้ช่วยโค้ช คุมทัพ เป็นการชั่วคราวนะครับในการบุกไปเยือนโปลิสเทโรในวันพุธนี้นั่นเองนะครับผม ด้านมิติติยภัยรัตน์ก็ได้เปิดเผย ถึงโอกาสให้กับแฟนบอลถามประเด็นเกี่ยวกับทีมในทวิตเตอร์ส่วนตัวนะครับโดย เผยว่านะครับยังไม่มีไม่ได้รีบหาโค้ชคนใหม่เข้ามาทำทีมนะครับพร้อมตอบชัดไม่มีชื่อคาร์ลอส เอดูอาโดอดีตโค้ชเชียงใหม่ยูไนเต็ดแล้วก็ไอตันซิวาอดีตกุนซือผู้พาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกปีก่อนนั่นเองนะครับอยู่ใน list ของโค้ชคนใหม่นั่นเองนะครับผมทางด้านบทสัมภาษณ์ของบิ๊กฮั่นก็บอกว่า เรื่องของการทำงานในตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ให้โค้ชเต้อลงกรณ์และอิเมอร์สันทำหน้าที่ไปก่อนผมและประธานไฮยังคงไม่รีบหาโค้ชใหม่เร็วๆนี้จะขอเปิดรับและดูคนที่สามารถเข้ามาช่วยและพัฒนานักเตะให้ได้อย่างต่อเนื่องเพราะนี่คือโจทย์ที่สำคัญที่สุดวันนี้ยอมรับเลยว่ามีผู้สนใจสมัครเป็นโค้ชเชียงรายเยอะมากซึ่งเราเองก็ขอ เวลาดูและตัดสินใจทางเราเองก็ไม่ได้จำกัดด้วยว่าจะเคยทำงานที่ไทยหรือไม่เราเปิดรับที่ เปิดรับคนที่มีความสามารถทุกคนนะครับผมส่วนโค้ชคาร์ลอสคาร์ลอสของเชียงใหม่ นั้นคงไม่ใช่นะครับผมเข้าใจว่าเขาคงมีงานใหม่แล้วนะครับผมส่วนไอตัน เขามีงานใหม่ในเวียดนามแล้วนะครับยืนยันว่าสองคนนี้ไม่ได้อยู่ใน list อ่าบิ๊กฮั่นก็ตอบประเด็นอ่าตอบประเด็นกุนซือคนใหม่ของสิงห์เชียงรายทวิตเตอร์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวสิงห์เชียงรายก็มีคิววันนี้นั่นแหละนะครับผมนัดที่สิบสองบุกไปเยือนโปลิสเทโรนะครับผมก็ผมเดาว่าสิงห์เชียงรายจะบุกไปชนะ ไปชนะโปลิสเทโรได้ด้วยสถิตินะดูจากภาพรวมสถิตินะครับผม อ่ะก็มาดูกันว่า เอ่อจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับผมสิงห์เชียงรายเนาะ เออ ก็ก็ก็ไม่รู้ว่าเออเขาเขาคิดอะไรหรือว่าเขาอะไรยังไงอยู่นะครับแต่มันก็อย่างว่านะว่า ในเรื่องของพูดตรงๆนะในเรื่องของการแทรกแซงของเจ้าของอ่ะมันก็มีนะมันก็มีมันก็มีทุกทีมอะเนาะเออนะครับว่าปรัชญาอย่างนั้นมันก็มีไม่กี่ทีมที่แบบว่าเอ้ย ยังรู้สึกว่าการเปิดเผยอย่างของฝั่งของ บี จี อ่ะบอกว่า อย่างโค้ชโอ่งอ่ะแกก็บอกว่าแกก็จะทำในเฉพาะของ ที สอง เท่านั้นอะไรเงี้ยแต่บอกว่า พอแกขึ้นมาที ผมรู้สึกได้ยินใครพูดวะอ๋อโค้ชธงโค้ชธงแกพูดมั้ง โค้ชธงแกพูดหรือเปล่าหรือว่า โค้ชธงหรือว่า นาตุกวะแกพูดวะผมก็จำเขาพูดไหมเขาบอกว่า โค้ชโอ่งเนี่ยแกมีฝีมือนะแต่ เวลาแกทำทีมอะทำทีมทีสองขึ้นทีหนึ่งอะแกแกก็จะบอกว่าแกก็แกก็จะขอไปทำทีสองต่ออะไรเงี้ยด้วยศักยภาพด้วยแนวทางของแกอะไรนู่นนี่นั่นพอ มาประจวบกับปีเนี้ย บี จี ขึ้นมาใช่ไหม ที่จริงอ่ะเอ่อ โค้ชโอ่งอ่ะแกก็จะแบบว่า แบบว่าเออบอกว่าเอ้ยเออทำทีมขึ้นมา บี จี ขึ้นมาทีหนึ่งละก็อยากจะวางมือแล้วก็ไปทำทีม ทีสองต่อแล้วก็ส่งต่อมาอะไรอย่างเงี้ยคือแกบอกว่าถ้าทำทีมถ้าไม่ใช่สไตล์แกหรือว่าไม่มี ไม่มีแนวทางชัดเจนไม่ถ้าผู้บริหารบอกว่าเฮ้ย ไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ทำทีมแต่ถ้าเขาบอกว่า ถ้าเจ้าของทีมเขาบอกว่าเฮ้ยคุณทำทีมเต็มที่เลยคุณทำในแนวสไตล์ของคุณเต็มที่เลยอะไรเงี้ยเขาก็จะทำอย่างฤดูกาลเนี้ยโค้ชโอ่งขึ้นมาคุมทีม บี จี อะไรเงี้ย เขาคุยกับผู้บริหารแล้วผู้บริหารเปิดทางให้แล้วก็ทุ่มซื้อนักเตะคุณภาพตามที่โค้ชโอ่งต้องการด้วยแล้วก็ มีแนวทางมีสไตล์ของโค้ชโอ่ง โดยตรงตรงสเปคอะไรเงี้ยเขาก็เลยเฮ้ยก็เลย ทำทีมนะครับผม ก็อะไรอย่างนั้นนะครับผมมันขึ้นอยู่กับว่าต้องคุยกันอะบริหารผู้บริหารกับบอร์ดบริหารกับโค้ชอะว่าเอ้ยแนวทางมันมันแนวทางเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอืม ก็เดี๋ยวมาดูฟอร์มของสิงห์เชียงรายนะ ว่า นัดที่ไม่มีโค้ชแก้เกมอะไรอย่างเงี้ยอย่างโค้ชอย่างเขาบอกว่าเป็นโค้ชอลงกรณ์ กับโค้ชอิเมอร์สันว่าจะแก้เกมเป็นยังไงนะเจอกับ โปลิสเทโรเนาะเออก็นักเตะคนเดิมแต่แท็กติกไม่แน่ใจว่าจะมีการแก้เกมอะไรยังไง ต่อไปนะครับผมหรือว่าผมก็ไม่รู้นะว่าแต่ก็มีคนแซวว่าเฮ้ย โค้ชโค้ชเชียงรายไม่ใช่บิ๊กฮั่นเหรออะไรเงี้ยมีคนก็มีแฟนบอลแซวเหมือนกันว่าเฮ้ย <laughs> ก็เหมือนประมาณว่า เอ่อบิ๊กฮั่นอ่ะก็เหมือนคุมทีมแทนเป็นแทนเป็นโค้ชไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็มันมันไม่ใช่แค่บิ๊กฮั่นหรอก <laughs> ลุงเนก็เป็นนะครับผมอ่าอย่างมาดามแป้งอย่างเงี้ยเออก็ ก็ ก็เป็นหรือเปล่านะไม่รู้นะก็เราก็เห็นอยู่ข้างสนามนะครับผม เห็นอยู่ข้างสนามหรือว่า เฮียฟุกของราชบุรีนะครับผมแต่เฮียฟุกผมก็ พักหลังๆนี่ก็ น่าจะให้โค้ชตัดสินใจเองมั้ง มันมันก็จะดีอย่างเสียอย่างแล้วมั้งผมว่าความเอาใจใส่ก็โอเคนะว่าเจ้าเจ้าของสโมสรเอาใจใส่แต่ถามว่า เฮ้ยแล้วแล้วเราจะรู้กลิ่นของโค้ชจริงๆที่เขาจ้างมาไหมใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้ศักยภาพจริงๆของเขาเป็นยังไงใช่ไหมถ้าเขาไม่ได้ปล่อยให้เขาทำงานอิสระ อย่างของ อย่างของ บี จี ฤดูกาลนี้ผมก็ไม่เห็นเจ้าของเขา เขามาแบบว่ามายืนข้างสนามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะเขาผมก็เห็นโค้ชโอ่งก็ยืนข้างสนามตลอดแล้วก็คุมบัญชาการเกม อของ บี จี ตลอดนะเออถ้าสมมุติว่าเจ้าของสโมสรก็อาจจะมาร่วมในส่วนของการนั่งนั่งดูอย่างเมืองทองอ่ะ เมืองทองเขาก็ไม่เออผมผมก็เหอะ เออเออเมืองทองนี่เขาก็ไม่ก้าวก่ายงานโค้ชนะเท่าที่ผมเห็นหลายๆรุ่นมานะ เออจริงๆนะ อย่างแม้แต่มาโค้ช ของมาริโออย่างเงี้ยเขาให้ปล่อยเลยปล่อยให้คุมทีมเต็มที่เลย ไม่มีหรอกมาแบบกระซิบกระซิบอะไรอย่างเงี้ยนะกระซิบให้กับโค้ชเออคุยกระซิบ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 กระซาบอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะ เออ แต่แต่เออผมเห็นเมืองทองนี่แหละ น่าจะเป็นเมืองทองแต่ที่แบบว่าไม่ค่อยไม่ไม่แทรกแซงงานของโค้ชเลยอาจจะมีเจ้าของมานั่งมานั่งดูมานั่งอยู่ข้างสนามบ้างแต่ไม่ถึงกับยืนไปยืนคุมนะไปยืนกระซิบกระซาบโค้ชอะไรอย่างเงี้ย เออ เรามันก็ทำให้เราแบบว่าไม่รู้หรอกว่าเอ้ย ในใจโค้ชจริงๆเขาอาจจะอยากจะใช้นักเตะแบบนี้ใช้ระบบแบบนี้แต่พอดี ผู้บริหารเขาอยากได้แบบนี้อ่ะเราก็ขัดใจขัดใจนายจ้างไม่ได้อะไรอย่างนั้นอ่ะเออมันอาจจะเป็นอย่างนั้นได้เราก็เลยไม่รู้ว่าไทยลีกอ่ะ ที่จ้างจ้างจ้างโค้ชมาเนี่ย เป็นเป็นหนังหน้าไฟหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแล้วก็ให้จริงๆอ่ะเหมือนนอมิเหมือนโค้ชนอมินีอ่ะเออเจ้าของก็เหมือนโค้ชนอมินีหรือเปล่านะผมไม่รู้นะเออ ก็ ศักยภาพจริงๆของโค้ชแต่ละคนอ่ะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้อิสระของโค้ชอ่ะเออ ที่จริง อ่าด้วยด้วยใจจริงนะผมอยากถ้าคุณจ้างโค้ชมาแล้วอ่ะ คุณก็ให้เขาทำงานอิสระไปเลยแล้วให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์เฮ้ยถ้ามันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนคัดเลือกโค้ชคุณก็ต้องเอ่อมีการสัมภาษณ์มีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยแนวทางคุณประมาณไหนหรือว่าเข้าแนวทางเราได้ไหมนู่นนี่นั่นอ่ะ เรื่องเจ้าของสโมสรแทรกแซงหรือว่าเข้ามามีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะผมก็มองว่าส่วนหนึ่งอ่ะก็เข้าใจว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่าวะผมไม่รู้แต่บอลเจลีก แต่บอลเจลีกบอลต่างประเทศบอลยุโรป ผมก็ไม่เห็นเจ้าของเขามาลงมานะ อย่างท่านชิกใช่ไหมผมก็ไม่เห็นเขามายืนคุม เอ่อยืนคุม ยืนคุมทีมหรือว่ามากระซิบกระซาบโค้ชนะ ท่านชิกของแมนซิตี้อ่ะ หรือว่าแม้แต่ปริงมะกัน <laughs> ของแมนยูผมก็ไม่เห็นเขามายืนกระซิบกระซาบหรือว่ามายืนคุมมายืน action ข้างสนามคู่กับโซชาใช่ไหมหรือว่า ในฟุตบอลญี่ปุ่นอ่ะ ฟุตบอลญี่ปุ่นผมว่าผู้จัดการก็คือผู้จัดการหรือว่าโค้ชก็คือผู้โค้ชจริงๆนะผมมองว่าอย่างนี้ครับญี่ปุ่นอย่างญี่ปุ่นหรือว่าในทีมระดับสูงอ่ะ เจ้าของทีมไม่ลงมาส่วนหนึ่งเขาให้เกียรติโค้ชนะ ผมมองอย่างนี้นะว่าเขาให้ เกียรติอาชีพโค้ชความไว้ใจในการให้คุมทีม อย่างนัดล่าสุดที่ชิมิสึเอสเพาปลดโค้ชไปอ่ะโอ้โหกว่าจะปลดโค้ชนี่โอ้โหฟอร์มดิ่งแล้วดิ่งอีกเขาให้เกียรติเขาไม่แทรกแซงเลย จนสุดท้ายมันเอ้ยมันไม่ไหวจริงๆเขาก็ต้องปลดแล้วก็ให้โค้ชขึ้นมาใหม่สังเกตว่าอย่างเจลีกที่เราดูๆกันอ่ะ ก็เป็นโค้ชจริงๆเลยที่เขาคุมอ่ะ พอสเตโกคูผมถามว่า ฟุตบอลเจลีกผมผมถามว่าเราเราเคยเห็นหน้าเจ้าของทีมไหม อ่ะอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอ่ะก็เห็นปอสเตโกคู ยืนคุมตลอด อ่ะอันนี้มันเป็นเรื่องของการให้เกียรติอาชีพโค้ชนะ ผมมองว่าเอาผมต้องขอพูดตรงๆนะว่า บ้านเราการที่เจ้าของสโมสรอ่ะเป็นเจ้าของเงินโอเคผมเข้าใจนะแต่การที่เข้าไปแทรกแซงหรือว่าไปคุม ทำงานเอ่อเขาเรียกว่าอยากมีส่วนร่วมกับโค้ชอะไรเงี้ย ไปตัดสินอะไรเงี้ยส่วนร่วมกับโค้ชเนี่ยผมมองว่า เป็นการไม่ให้เกียรติอาชีพโค้ชอาชีพของเขา เหมือนว่าเอ้ย อ่ะคุณตัดสินใจ คุณจะบอกว่าเอ้ยที่เนี่ยผมก็มีส่วนร่วมนะที่จะทำให้ให้ทีมประสบความสำเร็จโอเคอันนั้นผมเข้าใจแต่ผมถามว่าสากลโลกอ่ะ ฟุตบอลสากลโลกอย่างยุโรปฟุตบอลยุโรปฟุตบอลเจลีกอ่ะฟุตบอลระดับสูงอ่ะผมถามว่ามันมีมันมีปรากฏการณ์อย่างนี้ไหมที่ให้ ที่เจ้าของจะต้องมายืน <laughs> เท่าที่ผมเห็นเนี่ย คือเขาจะอยู่ตรงสแตน วี ไอ พี ใช่ไหมแล้วเขาก็จะแพนอาจจะแพนกล้องไปอย่างอย่างที่เราเห็นในต่างประเทศอ่ะอ่ะเห็นท่านชิกเห็นเสียหมี เห็นปิงมะกัน เห็นเสียเฮนรี่เฮนรี่ของลิเวอร์พูลใช่ไหมเขาก็ อ่าอยู่ยืนอยู่กับแฟนปรบมือปั๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยเออ อะไรอย่างนั้นนะครับผมอ่ะนอกจากว่าเฮ้ย แต่ผมว่าเอางี้ถ้าสมัย ผมผมจะบอกให้ว่าถ้าสมัยป๋าเฟอร์กี้อยู่นะถ้ามีเจ้าของทีมมามามาแบบว่ามาพูดซอกแซกซอกแซกอะไรแกเนี่ยผมว่าโดนด่า เจ้าของทีมโดนด่านะว่าเฮ้ยคุณ คุณมีหน้าที่จ้างก็จ้างไปแต่คุณ อะไรนี่มันงานผมอะไรอย่างเงี้ย คุณจะมา ตัดสินอะไรอย่างเงี้ย คือฝรั่งนี่เขาชัดเจนนะเขาแยกชัดเจนเลยว่าเอ้ยอันนี้มันงานส่วนของผมถ้าคุณมาแทรกแซงอย่างเงี้ยฝรั่ง อย่างโค้ชฝรั่งอะถ้าโดนแทรกแซงอย่างเงี้ยเขาเขาไม่เอานะ เฮ้ยผมไม่ทำคุณอยากทำก็ทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เออคือผมอยากให้มันเป็น ยังไงอะผมอยากให้ไทยลีกในเรื่องเนี้ยมันเป็นมืออาชีพเหมือนเหมือน สากลโลกเขาหน่อยอะเนาะเออ อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเขาเป็นเจ้าของเงินอะ เขาจะทำอะไรกับทีมก็ได้เอออันนั้น อันนั้นก็แล้วแต่เหอะครับ อยากทำอย่างนั้นก็แล้วแต่ ผมจะบอกงี้ว่า ฟุตบอลนะโอเคเจ้าของทีมอ่ะ ผมว่าเขาเป็นเจ้าของเงินก็จริงแต่โน้ตฮาวหรือว่าประสบการณ์ ในเรื่องของ อา อาชีพโค้ชจริงๆอ่ะ มันก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญผมถามว่าคุณมีเงินแต่คุณจะไปผ่าตัดแทนหมอได้ไหม เอออย่างนั้นน่ะอารมณ์ไปอย่างนั้นน่ะความรู้คุณถึงไหม อย่างนั้นน่ะอันนี้ผมไม่ได้ไปดูถูกเจ้าของอะไรอย่างนั้นนะแต่ผมมองว่ามันเป็นการให้เกียรติอาชีพมากกว่าอาชีพแต่ละอาชีพที่เขาเป็นสายงานตรงๆใช่ไหมครับ อย่างนั้นมากกว่า แล้ว ถามว่า ไอไอทีมระดับ โลคอลมันไม่มีปัญหาหรอกคุณจะคุณจะเป็นเจ้าของทีมคุณจะคุมทีมนู่นนี่นั่นไม่มีปัญหาหรอกแต่พอไปในระดับสูงอ่ะ พอไปในระดับ เอ เอฟ ซี Champions League มันต้องใช้โน้ตฮาวมันต้องใช้ประสบการณ์ขั้นสูงของโค้ช โค้ชจริงๆว่าเขาจะรู้วิธีการผมถามว่า ให้บิ๊กฮั่นอ่ะให้บิ๊กฮั่นเพียวๆหรือว่าหรือว่าให้ลุงเนเพียวๆอ่ะหรือว่าให้ใครก็ได้ที่เป็นเจ้าของทีมเพียวๆพอได้ไป เอ เอฟ ซี Champions League ให้เขาไปคุมทีมโดดๆเลยแบบว่าไม่ต้องมีคนไม่ต้องมีคนตัดสินใจให้เขาตัดสินใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ ผมถามว่าเขาจะแก้เกมได้ไหม ในระดับ เอ เอฟ ซี Champions League ท่านผู้ชมอย่าลืมว่า เจอกับลีกชั้นนำเขาใช้โค้ชระดับแบบว่ากึ๋นแบบว่าประสบการณ์เข้มข้นมากเขาจะรู้วิธีการแท็กติกการที่จะเอามาสู้กันอะไรเงี้ย ผมถามว่าแก้เกมสถานการณ์อะ เจ้าของทีมเขาเขา ผู้บริหารเขาเขารู้แค่ภาพรวมแต่เขาลง detail จริงๆอ่ะเขาไม่ได้รู้ขนาดนั้น ใช่ไหมครับอันนี้ผมก็ต้องพูดตรงๆนะว่าวงการฟุตบอลไทยเราเราอยากจะเป็นสากลหรือเราเราจะเป็นแบบกีฬาสีกีฬาอบตบ้านๆอย่างนั้น บริหารกันหรือว่าการแบ่งแบ่งสายงานกันชัดเจน ผมผมเออผมต้องพูดเอาแบบว่า ประเด็นตรงๆอย่างนี้นะ อ่ะผมถามท่านผู้ชมก่อน คุณอยากให้เจ้าของสโมสรอ่ะเขามาแทรกแซงอย่างนี้ไหม หรือว่าให้คุณให้เกียรติโค้ชไปเลยแล้วก็ให้เขาทำทำแนวทางของเขาไป อะไรนู้นเนี่ยแต่โครงสร้าง โครงสร้างของสโมสรเรื่องระบบอะคงดมงอะคอโนมีอันนั้นผู้บริหารจะเป็นคนที่จะมาพูดกับทุกฝ่ายใช่ไหมครับแนวทางเออบอกว่าเฮ้ยแนวทางนี้นะ ก็ถ้าพูดเป็นแนวทาง concept ให้กับโค้ชอะว่าเฮ้ยแนวทางของทีมเราจะเป็นแนวนี้นะคุณทำทีม แนวทางนี้ให้เราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออประสบการณ์การแก้เกมอะไรเงี้ยมันมันต้องใช้มันต้องใช้การตัดสินใจของโค้ชเพียวๆใช่ไหมของโค้ชเพียวๆผมอยากเห็นอย่างนั้นมากกว่าทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตกลงแต่ละทีมอ่ะ เขาเออ เขาใช้โค้ชจ้างโค้ชมาเนี่ยเขาได้ทำงาน ตามเต็มศักยภาพของเขาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาต้องรอความเห็นจาก เจ้าของทีม อ่ะ อ่ะพูดอย่างนี้แหละ อืมผมผม <laughs> ท่านผู้ชมบางคนท่านอาจจะไม่ชอบใจนะผมที่ผมพูดตรงอย่างเงี้ยนะครับอืมโอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องรายเดือนคุณแอบเงาที่เสาไฟคุณคิวส์เปเปอร์มาเช่คุณสี่สามหนึ่งห้าวรพงษ์นิยมญาติ